กาสวัสดีตอนเช้าๆเด้อจ้า
สวัสดีครับ
พ่อๆกันมื้อนี้ก็มาหาเก็บเห็ดคือเก่าจ้ามื้อนี้เฮาอยู่ภูหวดเนาะอ้าย
มาลองมึงเนาะ
จ้ามาเลาะเบิ่งซื่อว่าจะมีเห็ดหยังให้เฮาเก็บแหน่บ่เนาะพ้อกันมื้อนี้เช้าของวันที่11 กันยายน 2567จ้า จะได้ก็ไปตามรุ่นตามชมซอยเป็นกำลังใจให้เฮาแหน่เด้อว่าเฮาสิมาเห็ดอิหยังแหน่เนาะมื้อนี้ ไปกันเลยอ้ายจ้า
ไป
ส่งฝนจะตกอยู่จ้ะเป็นครึมๆอยู่อากาศเย็นๆ
มา
แล้วงอกเด้อจ้ะงอกเหลืองดอกหนึ่งเนาะ
โอ้เหยียบไป
ก็แดงไงเด้อจ้ะ ดอกบานดอกนึง
ขาหนาไหม
ดอกงามอยู่
นะ
อยู่มือดันดินขึ้นมาเนาะ มีตะไคร้เด้อจ้ะ สองดอก สองจูม
สองดอกจูมครับ
อีกจูมนึงจ้ะ ก็อีกดอกนึงจ้ะ ก็แดง ไง
งามเลย ไปหาเราบางเห็ดกอนี่บ่เนาะ
จ้ะน้องไอ้
ไป
ไข่เขียวด้วยจ้ะดอกงามงาม
เนาะสองดอกครับ
สองดอกจ้ะ
ผม เดี๋ยว ปูวัก สองดอกครับผม
ตะไคร้จ้ะอีกดอกหนึ่ง
งามเลย
เห็ดตะไคร้ดอกงามงามจ้ะ นั่นจีหน่อยจ้ะ ก็บ่หน่อยดอกเนาะพอได้อยู่
งามครับผม
ดอกนี้จ้ะ
สองดอกมันเป็น
สองดอกว่า เห็ดตะไคร้ปูหัวด้วยจ้ะ
นะสองดอกงามครับผม
เบ้ยเห็ดตะไคร้จ้ะ
แหงเป็นได้วะเนาะนี่เป็นล้านเนาะ
ปาดออกก็มองที่เอาได้ไอ้
ได้ครึ่งเดียวเนี่ย
บ่ได้ ได้หรือบ่เอาเอาหรือบ่เอา
เอาก็ได้ดอก
เนาะเอาไว้เนี่ยเนาะ เบ้ยจ้ะมือ สามดอกเลี้ยงเลยจ้ะ ตะไคร้ งามๆเลย เนาะไอ้
โอ้โห บ้านนี้คนบ่ขึ้นมาบ่
มาอยู่เห็นห้อยรถอยู่
สิบ่นั่นเนาะสามดอกงามครับผม
สองดอกเด้อจ้ะ
นะ
งามหน่อย
งามอยู่จุ่มๆเนี่ยขึ้นเบิ่งทั้งหมดอีก นี่มันเนาะ
ออกมาเบิ่งก่อน ก็ไปเกิดอยู่ในหลืบคักเนาะ
ดึงมา ขาครึ่ง ได้ดอก
อ๋อคือลมแบบไปทาละ
ลมแบบ แมงกินขา งามอยู่ดิ
แข็งนิดหน่อย
แข็งอยู่ เอาขาปุ๊บนะ
แต่ดอก มีตะไคร้เด้อจ้ะ
เร็วหน่อยเนาะ
แข็งบ่
ได้อยู่
ได้ก็เอา มีแต่ดอกบานจ้ะ มาบ่ทันอีกแล้วหมู่นี่ แต่ว่าดอกนี้บ่ได้แน่นอนเลยนี่
เหรอ
จ้ะ
ดอกนี้
ก็คือบ่เนาะนี่
เอาแล้วนี่เนาะ
บ่เอา อ้ายบ่เอา ดอกนี้ก็บ่ได้ดอก กีบแดงไปแล้วดิบ่เอาดอกเอาไว้นี่ละ สรุปได้
สามดอก
สามดอก ไอ้ ลงจากภูหวดแล้วจ้ะมาเบิ่งผลประกอบการ ผลที่ใดของภูหวดด้วยแป๊บนึง อันนี้ของภูหวดด้วยจ้ะเดี๋ยวเราจะลงไปเบิ่งเห็ดตะไคร้อยู่ข้างล่างต่อเนาะวัดกตัญญูจ้ะ แล้วก็ไปตามรุ่นตามชมได้ว่าเราสิได้เห็ดหลายกว่าเก่าบ่เนาะจ้ะ
เห็ดกลางหางเนาะอยู่นี่เนาะ
มันมีแต่เห็ดไอ้น้ำแป้งเห็ดหน้าขาวหลายจ้ะ ไปไอ้ บรรยากาศยามมื้อเช้า ตอนนี้ก็ประมาณ8 โมงแล้วจ้ะ ลงฮอดวัดกตัญญูเลยเด้อจ้ะ มาก็มาพ้อเห็ดปวกก่อนดอก ดอกนึง
ได้บ่ล่ะ
ไอ้
โอ้แข็ง
โอ้เบิ่งดูปวกคนนั้น
ใหญ่อยู่เนาะขามัน โอ้มันกิ้งกือกินแล้วบ่เนี่ย กิ้งกือกินได้เด้อแต่ดอกงามอยู่
สองดอก ดอกบานก็หนึ่งตูม
สองดอกครับผม ดอกงามตัวนี้ดอกบานอีกดอกหนึ่งครับผม งามเลย ดูหน่อยนะ ได้อยู่ ไข่เขียวดอกหนึ่งครับผม ไข่เขียวจุ่มๆดอกหนึ่งครับผม
หน่อไม้ไล่ มันตัวน้อยใหญ่ๆจ้ะ
หอดหอเที่ยวหอดหอเขาอยู่บนสูงกว่านี้บ่
แม่นสูงอยู่เนี่ยมันก็ขึ้นสูงแล้วได้เห็นบ่นี่
เรื่องหน่อยก็มีอยู่
แล้วเนาะจ้ามาเบิ่งยอดเห็ดของเฮามื้อนี้จ้ะ ผลรวมที่ใดที่หมานมื้อนี้จ้ะ เอาขึ้นไปเบิ่งภูหวดเนาะจ้ะบ้านนาหลวงกะเห็ดกะมีอยู่ป่าปลายจ้ะบ่หลายเนาะอ้าย
แม่น
เห็ดได้เห็ดตะไคร้มาหลายดอกอยู่แล้วก็เห็ดก่อแดงจ้ะ
เนาะ
แล้วก็ลงมาข้างล่างเนาะอ้าย
ข้างล่างก็บ่ส่ำใดดอก
จ้ะ
ห่างเด้
เห็นฝนตกก็เลยพากันมาจ่อเบิ่งเห็ดจ้ะ เห็ดที่ใดที่มาก็ เกือบเต็มตาคือเก่าจ้า
แม่นแม่น งาม
จ้ะ ขอบคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ถ้าชอบก็กดติดตาม ใส่ในเด้อจ้ะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
ก็บ่ปานใดนะมื้อนี้เฮาบ่ได้หาเห็ดไข่หม่องเก่าเนาะเฮาขึ้นไป
แม่นไปเบิ่งจอบเบิ่งเห็ดดินเห็ดละโงกละเงกกันละ
เบิ่ง จ้ะ
มันก็เลยบ่เป็นตามคาดหวัง
มานอยู่ กลับบ้านแล้วเด้อจ้ะ